สวัสดีค่ะ อันนี้ก็มาพบช่องทรายทอง FAMILY นะคะ คุณพ่อพาหนูมาล่มนี่ไหม
ติดตามคุณแม่มาฟ้อง
มาดูคุณน้องทรายทองกับคุณแม่ออกมาเดิน สวนนอกนะคะ เมื่อเช้ามืดฝนตกหนักค่ะ ก็เลยพาน้องออกมาข้างนอก มาเปลี่ยนบรรยากาศเดินอยู่ นอกบ้านหน่อยสิ ออกกำลังกาย หนูทรายทองทำอะไรนะโอ้โหเล่นดินใหญ่เลย นั่น ความสุขของหนูนะคะ ความสุขของทรายทองนะคะ
ดำดินให้เล่นเลย บริหาร ร่างกาย แม่ยัง
กินกอไผ่นะคะ กอไผ่กำลัง ขึ้นใบสวยมากเลยค่ะ
บวกน้อยไปแล้ว
<laughs> สไลด์บวก
สร้างกระแสอีกแล้ว แล้วเนาะ
สไลด์บวกอีกแล้ว
เรียกคุณแม่ไปเล่นด้วยแล้ว
น้องมีบวกส่วนตัวนะคะ ไหนบวกทรายทองเนาะแม่ก็อยากเห็นเหมือนกันเลยแม่ไม่ได้มาดูนานแล้ว
แจ็คงานให้
เดินเดินเดิน เดินเก่งมากเลยนู่น
แบบ
ไปซอดนู่นเหรอ
หายไปไหนแล้ว
มาเล่นทรายหนูเล่นทรายโอ้โหมีบวกด้วยนะคะพี่ FC บวกหนูนะคะ <laughs> บวกทรายทอง นั่น นั่น ทั้งเล่นทั้งคุยนะคะ ทั้งเล่นทั้งคุยนะคะ นั่นไปหาอะไรแล้วหาคุณพ่อแล้ว ปลาลาบเลยหนูย่าลาบเลย ย่ามุนเลยย่า ตำตอลูกเลย ตอไผ่เยอะนะลูกเอ้ย ทุบทับทุบทับทุบทับ
ลองดูเรื่อยๆนะครับคุณแม่
ทุบทับทุบทับทุบทับอะไร
ไม่ได้ให้เล่นห่างสายตาคุณแม่นะ คุณแม่ก็ชำเลืองดูเรื่อยๆ
สไลด์บวกมัน เล่นบวกพี่ FC หน่อยลูก โอ้บวกทรายทองนะคะ นั่น บวกหนูนะคะนี่บวก
ฝนตกเมื่อคืนไม่มีน้ำ
ฝนตกใส่บวกพอดี
เอาแล้วเอา กินหมานี่เอานะเอา
มีเพื่อนอะไรเยอะแยะเลยเพื่อน
เออ แม่
คุณแม่ก็ถล่มทลาย
เอาแล้วเอา
คุณลูกก็ถล่มทลาย
เอานั่นมาเออ เอานะเอาเวียนมาเลยนะ เวียนมา กินเลิกก่อนนี่แหละ เอา จาก เออสิมาอย่างกูจะน้ำเมน
หนูจะไปเล่นบวกหนูเด้ คุณพ่อไปนั่งโพนเลยน่ะนั่งนิ่งเลยน่ะเจ้า ตั้งแต่กับทรายทองไปคุยด้วยแค่นั้นแหละ ให้ทรายทองไปคุยด้วยหน่อยสิ นั่นจะไปคุยแล้วนะ
นี่นะ
เออน่ะ เสียงเครื่องตัดหญ้านะคะ เครื่องตัดหญ้า
มวนบ่ ฮ้อน ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ ร้อนบ่ ผู้ฮ้อน
เอาคุยกับพ่อนี่ คุยอีกแล้วคุยแล้ว คุยว่าอะไรเนาะ
มันมียังไง หาคุณแม่มั้ง
คุณแม่นะคะ อยู่ไกลคุณแม่เลยเนาะ อยู่ไกลคุณแม่คุณเนาะ
หัวแห้ง ตัวอย่าง
จะนวดให้คุณพ่อแล้วนวด
นอนลงนอนลง
มอมแมมเลยนะคะมอมแมมเล่นตมแล้วมอมแมมเลย นี่ห่วงคุณแม่เลยเนาะคุณแม่นู้นนู่นคุณแม่
หาแม่ไหม หาแม่ไหม
ไม่ห่วงคุณแม่เลยเนาะทรายทอง ทรายทองคนเก่ง
แยกแล้ววะนี่ คือ หาแม่ไหม
นั่น กินอะไรอีกนะ
เออมอมมาเลยวะ
<laughs>
มอมเลย มือ
หนูเป็นเด็กดื้อไหมคะ
ดื้อบ่นี่ ดื้อบ่นี่ บ่ดื้อดื้อไหม บ่ดื้อ บ่ปากวะ บ่ปากแสดงว่าดื้อดินี่ ดื้อบ่นี่ บ่ดื้อ เออมาขาบเขาพออย่างนี้
<laughs> จะกินคุณพ่อแล้วนี่
ไม่สนคุณแม่แล้วเนี่ย สงสัยจะได้แยกกันแล้วมั้งเอ๊ะ
ก็บอกแล้วว่าอยู่อย่างนี้ถ้าพ่อไปเดินเขาก็เดินตามถ้าเขาอยู่พ่ออยู่เขาอยู่
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เพราะว่าคุณแม่เขาก็พึ่งคุณพ่อ ถ้าทรายทองอยู่กับคุณพ่อแม่เขาก็ไม่ค่อยห่วงค่ะ คุณแม่ก็จะไปพอคุณแม่เด้อคุณลูกก็จะไปพอคุณลูกเด้อนี่ เบื่อกันแล้วนี่อยู่ด้วยกันหลายวัน
นวดให้คอเลยนะ นวดได้นะ นวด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  มาสวนคุณแม่เลย อยู่กับแม่ด้วยล่ะ เฮ้ยเรื่องสีนอนเลย มามีปิ้งกันจังได้ ยังนี่
ตัวมอมแมม
คุณแม่ไปไหนเนาะคุณแม่เอ้ย
จะเรียกคุณแม่เลยคุณแม่อยู่นั่นแหละดีแล้ว <laughs> ไม่ต้องเรียกหาคุณแม่หรอกคุณแม่กินอย่างนั้นดีแล้วค่ะ
โอ้ผมยาวแล้วนี่ ผมยาวแล้วนี่
คุณแม่เนาะคุณแม่
หน้าตาเหมือนคุณพ่อไหมโอ้หน้าตาเหมือนคุณพ่อเลย
คุณแม่เอ้ยคุณแม่
มีหมัดไหมโอ้ไม่มีหมัด
หญ้าสวนน้องทรายทองกำลังขึ้นนะคะนี่ กำลังสวย เขียวชอุ่มเลยค่ะกอไผ่ อาทิตย์หนึ่งน้องก็จะออกมาเดินสวน ครั้งหนึ่งนะคะสวนกอหญ้า
ขนตางอนมันพอป่ะเนี่ยโอ้ ขนตางอนตัวนี้ อะดื้อป่ะนี่ บ่ดื้อ ดื้อไหมนี่ ไม่ดื้อโอ้ไม่ดื้อบอกว่าไม่ดื้อ
หนูเห็นอะไรมาแล้วเพื่อนมาอีกแล้วหนูเพื่อน
คุณยังมากคุณ
เพื่อนมาทำไมเพื่อนนี่
เพื่อนน้อยน้อย
เพื่อนหลายตัวด้วย เอ้ยเพื่อนเพื่อนหนูเอ้ย
มา
เอาไม่ หนูเห็นเพื่อนนะคะ
ไม่
หนูเห็นเพื่อนนะคะ เดี๋ยวมาหาหนูเด้อ
ไปมาหาหนูใช้ทองเลย
หนูจะอยู่กับคุณพ่อนะคะในคุณแม่เนาะคุณแม่เนาะ
โอ้ไม่รู้ช้างหรือ ใช้เผือกกว่ากันเอามาเผือกเต็มเลยวะ คุณแม่ไม่สวนแล้วคุณแม่หิว
คุณแม่หิวไผ่
อยากกินไผ่คุณแม่อยากกินไผ่ แม่หนูอยู่ไหนแม่หนูอยู่ไหน ไหนแม่หนู
ไม่สนค่ะ
แม่หนูอยู่ไหน
หนูไม่สนนะคะหนูจะอยู่กับคุณพ่อนะคะ
ไปกินนมแม่วะจะมาบังคับดูดนิ้วพ่อจะไหน
คุณพ่อ ไม่มาหาหนูรายวันเลยเนาะคุณพ่อ
ยัง
คุณพ่อหายตัวไปไหนคุณพ่อไม่มาดูหนูเลย ให้หนูอยู่แต่กับคุณแม่
อาปากแดงแกไว้ พ่อยังจะไปหลายขายน้ำ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยใครด้วย จำเรื่องหาแม่เรื่อยนะครับ
ติดคุณพ่อมากเลยนะคะ
พ่อไปไหนมาหลายวัน ไม่เห็นคุณพ่อหลายวันเลยคุณพ่อไม่ได้อยู่บ้าน
เลยมาคุยคุณพ่อฟังดิหนูอยู่กับแม่เป็นยังไงมั่งสนุกไหมคุณแม่ทำยังไงมั่ง
มวนบ่อยู่กับแม่ มวนบ่ มวน มวนอยู่ เฮ็ดหยัง มวนอยู่
ดูแม่หนูไปไหนนะแม่หนูจะไปไหนแล้วนี่ แหลนเอ้ยแหลนไปไหนเลย
เฮ้ยแม่
แม่จะกินกอใหม่แล้ว
คุณแม่ไปตัวใหม่ไม่เอาลูกไปด้วยนะ คุณแม่อยากโสดแล้วคุณแม่
คุณแม่จะเป็นโสดแล้วนะคุณแม่น่ะ
คุณแม่อยากเป็นโสดแล้ว
เด้อเด้อนางเด้อเด้อ จะไปเล่นอันนั้นก็กล้วยเจ้า เด้อมาเด้อมาเด้อต้นกล้วยเด้อต้นกล้วยเด้อ มาเร็วมาเร็ว
เอ้ย
มาเด้อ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 มาหาสายทองเด้อสายทองอยู่กับคุณพ่อเส
เอ้ย เอ้ยทองจะเตะแล้วเตะทอง
ย อยู่คุณพ่อเสยเออเจ้าต้นกล้วยไปใหญ่คุณไหม
ไปบ่ได้ใช้ท่องมีปะนะ
เด้อมาเด้อมาเด้อ
มาแลนมา มาแล้วมา มาแลนมา
ไปขยำต้นกล้วยไปใหญ่ละคุณ
มาเร็วมาเร็วมา มา
อ๋อยังบ่หาสาย
มา มาเร็วมา มาเร็วมา
ต้นกล้วยกำลังแพงต้นกล้วยกำลังแพง
มาเร็วมา
เร็วเร็วเร็ว
มา มาเร็วมา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มา เรียนมามา มา มาเลยมามา แม่นี่มามาเร็วมา เจ้านี่ดูมามา ตัดออกนี่ มา มาเร็วมามา มาเร็วมา
ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม ฝากช่องน้อยๆด้วยนะครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ